สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่นิยายเรื่องคัมภีร์วิถีเซียน ตอนที่ 501 ถึง 900 EP 57 ตอนที่ 557 ถึง 557 เริ่มกันเลยครับ
ตอนที่ 55 การลงมือและเขตอาคมส่งตัว หลังจากนั้น2 วัน ทางด้านทิศตะวันตกของเกาะยอดเขาคู่ มีเกาะเล็กๆไร้ชื่ออยู่เกาะหนึ่ง มีสายรุ้งสีเขียวบินอยู่ไกลๆสายหนึ่ง เมื่อเห็นว่าไปถึงกลางอากาศของเกาะนั้นแล้ว ลำแสงนั้นพลันหดเล็กลง ปรากฏเป็นชายหนึ่งคนหญิงหนึ่งคน นั่นก็คือหานลี่และหูหยินฟัน หานลี่ไม่พอใจที่สตรีนางนี้เชื่องช้าเกินไป จึงใช้ลำแสงหลบหนีพานางบินมาที่นี่ด้วยกันเสียเลย เขตอาคมส่งตัวอยู่บนเกาะนี้ หานลี่ที่ยืนอยู่กลางอากาศมองไปทางเกาะเล็กๆที่อยู่ด้านล่าง พลางเอ่ยถามเสียงเรียบ ใช่แล้ว บนเกาะมีลูกศิษย์สำนักคีตาวิจิตรที่รักษาการเขตอาคมส่งตัวอยู่8คน ทว่านอกจาก2คนในนั้นที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของข้าแล้ว ที่เหลือล้วนเป็นคนของฝ่ายอธรรมที่อุ่นเทียนเซี่ยวพามาด้วย ล้วนมีพลังยุทธระดับสร้างปราณขึ้นไป ข้าบัญชาการไม่ได้ ฮูหยินฟันเอ่ยด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเล็กน้อย เข้าใจแล้ว เรียกคนของเจ้าออกมา ส่วนคนที่เหลือก็มอบให้ข้าจัดการเถอะ ใบหน้าของหานลี่เผยแววสัมหารออกมา เจ้าค่ะ ท่านอาวุโส รอสักครู่ ฮูหยินฟันตอบรับอย่างไม่ลังเล ชูมือเรียวเล็กขึ้น นิ้วชี้จึงมียันถ่ายทอดเสียงเพิ่มขึ้น1แผ่น ยันแผ่นนี้กลายเป็นลำแสงเพลิงสายหนึ่ง บินเข้าไปในเกาะนั้นด้วยการสะบัดแขนของสตรีนางนั้น หานลี่มองเห็นอย่างชัดเจนว่ายันถ่ายทอดเสียงนี้บินหมุนวนเป็นรอบเล็กๆบนเนินเขา แล้วจึงพุ่งเข้าไปหาในภูเขาที่ดูแล้วธรรมดาลูกหนึ่ง หลังจากที่มันสว่างวาบ ลำแสงเพลิงนั้นก็สลายหายไปไร้ร่องรอย ดูแล้วจะเข้าไปในเขตต้องห้ามอะไรสักอย่าง หลังจากผ่านไปชั่วครู่ ก็มีหญิงสาว2คน ชาย1คนบินออกมา พวกเขามองปราดเดียวก็เห็นหูหยินฟันและหานลี่ที่ลอยอยู่กลางอากาศ
ขณะนั้น ลำแสงสีสามสายพลันสว่างวาบบินเข้ามา คารวะเจ้าสำนัก สองคนในนั้นเป็นผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่มีรูปร่างอวบอิ่ม หน้าตางดงามเย้ายวนเป็นอย่างมาก หลังจากที่มาอยู่ตรงหน้าแล้วก็คารวะฮูหยินฟัน หลังจากนั้นถึงได้มองพิจารณาหานลี่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่เมื่อมองเห็นว่าหานลี่ไม่ได้ปิดพลังยุทธระดับหลอมรวมชั้นปลายของตนเอง ชั่วขณะนั้นพลันตกตะลึงและตื่นกลัวขึ้นมา ส่วนชายชราสวมชุดสีฟ้าคนหนึ่งที่อยู่ด้านหลังของหญิงสาวทั้งสองก็ประสานมือคำรับฮูหยินฟันด้วยท่าทีทะนงองอาจเท่านั้น แต่เมื่อเหลือบมามองหานลี่กลับเผยสีหน้าตื่นตะลึงและคนสงสัยออกมา อ้าปากค้างคล้ายกับว่าคิดจะถามอะไรบางอย่าง แต่หานลี่ที่แยกแยะศัตรูของตนเองได้แล้วในครานี้ กลับไม่ได้ให้โอกาสให้เขาได้เอ่ยอะไร หลังจากที่ใบหน้าฉายแววสังหารออกมา ก็ดีดนิ้วโดยไม่ได้เอ่ยอะไร กระบี่ลำแสงสีเขียวสายหนึ่ง บินออกไปพร้อมกับประกายวิบวับ ใบหน้าของชายชราเผยความหวาดกลัวเป็นอย่างมากออกมา แต่ความเร็วของกระบี่ลำแสงนั้นรวดเร็วเกินไป คนคนนี้จึงทำได้เพียงส่งเสียงร้องอัก ออกมาเท่านั้น สมองก็มีรูโลเหขนาดเท่าหัวแม่มือปรากฏขึ้น ร่างกายร่วงลงไปตรงๆ ฉากนี้ทำให้หญิงสาวที่เหลืออีกสองคนตกตะลึงจนหน้าถอดสี แต่เมื่อเห็นฮูหยินฝันมีใบหน้าที่เคร่งเคร่งไม่ได้แยแส ทั้งสองก็เข้าใจ หลังจากที่มองสบตากันแล้วก็ปิดปากเงียบ พวกที่เหลืออยู่ข้างล่างใช่หรือไม่ ฮูหยินฝันเอ่ยถามหญิงสาวทั้งสอง น้ำแสงแฝงความเย็นชาเอาไว้ เจ้าค่ะ ห้าคนล้วนอยู่ที่เขตอาคมส่งตัว ศิษย์จะพาเจ้าสำนักและท่านอาวุโสไป คนที่มีผิวขาวนวลหนึ่งในนั้น รีบตอบอย่างรู้จักวางตัว นำทางให้ท่านอาวุโสลี่เถิด ไม่อาจปล่อยเจ้าพวกนั้นไปได้ ใบหน้าที่งดงามของฮูหยินฟัน เผยความน่ากลัวออกมา
เมื่อหญิงสาวทั้งสองได้ยิน ถึงได้มั่นใจว่าฮูหยินฝันได้พาผู้ช่วยเหลือมา แล้วกำลังจะลงมือกับคนของอุ่นเทียนเซียว จึงไม่ลังเลที่จะพาหานลี่และฮูหยินฝันเข้าไปในภูเขา เปิด หนึ่งในหญิงสาวสองคนนั้น เมื่อร่อนลงไปที่กลางอากาศตรงหน้าภูเขา แผ่นป้ายในมือก็เปล่งแสงสีแดง พลันตะโกนลงไปด้านล่าง เมื่อลำแสงสีแดงจากแผ่นป้ายบินออกไปสัมผัสภูเขา ระลอกคลื่นสีแดงพลันกระเพื่อมเติดออก พื้นผิวของภูเขาปรากฏประตูหินสีเหลืองขนาดความสูง 4-5 จ้างออกมา ที่นี่แหละเจ้าค่ะ ทว่าพลังยุทธของ5คนนั้นอยู่ในระดับสร้างปราณขั้นกลาง ท่านอาวุโสต้องระมัดระวังสักหน่อย ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงที่มีผิวขาวนวลส่งยิ้มให้กับหานลี่แล้วจึงเอ่ยเตือน เข้าใจแล้ว หานลี่เอ่ยด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก หลังจากนั้นพลันยกมือขึ้น เสาลำแสงสีเขียวสายหนึ่งพ่นออกมาจากมือ เสียงปังดังสนั่นขึ้น ประตูหินถูกทำลายจนแตกละเอียด หานลี่บินเข้าไปด้วยใบหน้าไม่เปลี่ยนสี ผู้บำเพ็ญเพียรหญิงทั้งสองคน เห็นเช่นนั้นก็อดไม่ได้ที่จะมองสบตากันด้วยความวิตกกังวล แต่หูหยินฟันกลับเชื่อมั่นในตัวของหานลี่อย่างเต็มเปี่ยม นางเรียกให้หญิงสาวทั้งสองตามนางมาติดๆ หลังจากที่เข้ามาในประตูหินแล้ว ก็มีอุโมงค์ศิลาเขียวขนาดความกว้าง 3-4 จั้ง แต่ดวงตาคู่นั้นของหานลี่จึงอดไม่ได้ที่จะหรี่ตาลง เป็นเพราะไม่รู้ว่าได้ยินเสียงประตูหินที่แตกละเอียดหรือไม่ ทำให้มีคนสองคนบินออกมาด้วยความรีบร้อนและประจันหน้ากันพอดี หานลี่ไม่ได้สนใจใบหน้าของอีกฝ่ายอย่างละเอียดนัก อ้าปากออก ลำแสงสีเขียวสองสายพลันเปล่งประกาย กระบี่เล่มเล็กที่แวววาวพุ่งออกมาจากปากไปยังทั้งสองคนที่อยู่ตรงข้าม ผู้ที่อยู่ตรงข้ามทั้งสองคนพลันตกตะลึง ยังไม่เข้าใจว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ทำได้เพียง
หยิบผ้าไหมสีแดงขึ้นมาผืนหนึ่ง แล้วปล่อยโล่เล็กๆสีเหลืองออกมา เพื่อจะต้านทานเอาไว้ชั่วคราว ผลลัพธ์คือลำแสงสีเขียวส่งเสียงสวบออกมาแล้วทะลุผ่านไป ยุทธภัณฑ์สองชิ้นสูญเสียพลังวิญญาณไปในทันทีพลันตกลงสู่พื้น แทบจะในเวลาเดียวกันนั้นหลังจากที่ลำแสงสีเขียวสว่างวาบขึ้นอีกครั้งทั้งสองพลันร้องออกมาอย่างน่าเวทนาแล้วล้มลงกับพื้น หาลี่สาวเท้ายาวๆไปที่ร่างไร้วิญญาณทั้งสองและมุ่งไปข้างหน้าต่อโดยไม่หยุดฝีเท้าแม้เพียงชั่วคราว กระบี่เล่มเล็กสองเล่มบินกลับมาโดยอัตโนมัติล้อมรอบร่างกายของหาลี่ไว้พลางเริงรำไปทั่วทุกสารทิศ ฮูหยินฝันและพวกที่เดินตามมาเห็นเช่นนั้นก็รู้สึกดีอกดีใจเป็นอย่างมาก กลับเสียเวลาอยู่เล็กน้อยเพื่อจัดการศพทั้งสองนั่น รอจนหญิงสาวทั้งสามข้ามผ่านอุโมงค์นั้นไปก็มาถึงห้องโถงใหญ่ที่มีขนาดความกว้างเกือบ100 จั้ง หานลี่ยืนเอามีไพร่หลังอยู่ตรงกลางห้องโถง ใต้เท้าของเขามีเขตอาคมส่งตัวเล็กๆอันหนึ่ง เขากำลังก้มศีรษะลงเพ่งพิจารณามันอย่างละเอียด ราวกับว่ากำลังศึกษาอะไรอยู่ รอบด้านของเขามีศพที่ถูกหั่นออกเป็นหลายส่วนสามศพนอนอยู่ กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งลอยตลบอบอวนอยู่ที่นี่ เมื่อเห็นฉากนี้เข้าชั่วขณะนั้นใบหน้าของฮูหยินฟันพลันผลิว่าน ให้หญิงสาวที่เหลืออีกสองคนไปจัดการกับซากศพส่วนตนเองก็เดินเข้าไปพร้อมกับกลิ่นหอมที่เย้ายวน ดูท่าลมปราณของท่านอาวุโสจะอยู่ในระดับที่ลึกล้ำแล้ว การต่อกรกับผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณก็เหมือนกับการฆ่าไก่โดยใช้มีดเชือดวัว สตรีนางนี้เดินเข้ามาข้างกายของหาลี่ริมฝีปากแดงระเรื่อจิ้มลิ้มเอ่ยประจบ ผู้บำเพ็ญเพียรระดับสร้างปราณสำหรับข้าในตอนนี้ไม่ถือว่าหนักหนาอะไรจริงๆ
เขตอาคมนี้คือเขตอาคมสองตัวที่เจ้าพูดถึงหรือ ดูเหมือนว่าจิตใจของหานลี่ทั้งหมดจะอยู่ที่เขตอาคมนี้ หลังจากที่รับมือสองสามประโยคแล้ว ดึงหัวข้อการสนทนามาที่ของที่อยู่ตรงหน้า ใช่แล้ว ท่านอาวุโสน่าจะดูออก ตอนนี้เขตอาคมส่งตัวนี้สร้างเสร็จ8-9ส่วนแล้ว ขาดแค่ศิลานิทราลวงตาก็จะใช้ได้ในทันที และศิลานิทราลวงตานั้น2 วันก่อนก็ได้ให้ท่านอาวุโสดูแล้ว ข้าไม่ได้โกหกหลอกลวง ดวงตาที่งดงามของฮูหยินฟั่นกรอกไปมาขณะเอ่ย ในเมื่อฮูหยินฟั่นไม่ได้โกหก ผู้แซ่หานก็จะกำจัดอวินเทียนเซี่ยวเสีย ทว่าเขตอาคมนี้เป็นเขตอาคมส่งตัวที่จะส่งไปยังเกาะรุ่งโรจน์ในมหาสมุทรส่วนในจริงๆหรือ จากที่ข้ารู้นั้นเป็นเกาะขนาดกลางธรรมดาธรรมดา เหตุใดคนของฝ่ายอธรรมถึงมาสร้างเขตอาคมในที่แห่งนั้น หานลี่จ้องเขตอาคมที่อยู่ใต้ฝ่าเท้า คิ้วขมวดมุ่นขนาดเอ่ย เรื่องนี้ข้าเคยได้ยินอวินเทียนเซี่ยวเคยกล่าวเอาไว้ว่า ที่เกาะรุ่งโรจน์มีเขตอาคมส่งตัวที่ถูกละทิ้งไว้ในอดีตเขตอาคมหนึ่ง คนของฝ่ายอธรรมจึงดัดแปลงมันเล็กน้อย สามารถใช้ได้แล้ว ทว่าเขตอาคมที่นั่นสามารถรับอย่างเดียว ไม่มีทางส่งตัวออกมาได้ คนของฝ่ายอธรรมจึงไม่ได้ใช้บ่อยนัก ถ้าหากไม่ใช่เพราะมีเขตอาคมส่งตัวนี้อยู่ และรับการส่งตัวจากมหาสมุทรส่วนนอกได้ไกลขนาดนี้ อวินเทียนเซี่ยวก็คงไม่เลือกที่นี่ ท่านอาวุโสเข้าไปแล้วก็คงไม่พบความยุ่งยากอะไร
ฮูหยินฟั่นอธิบายให้หานลี่ฟังด้วยสีหน้าซื่อตรง นางในตอนนี้รู้ว่าเรื่องส่งตัวของหานลี่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แน่นอนว่าจึงไม่กล้าละเลย เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หานลี่พลันพยักหน้าไม่ได้พูดอะไรอีก ขอแค่ที่นั่นไม่มีตัวประหลาดเท่าระดับก่อกำเนิดรักษาการอยู่ จากความสามารถของเขา ต่อให้มีภยันอันตรายก็ไม่ได้หวาดกลัวนัก และถึงแม้ว่าจะต้องเสี่ยง เขาก็ยอม ดีกว่าบินออกจากมหาสมุทรส่วนนอก กลับไปยังมหาสมุทรส่วนไหนมากนัก ยิ่งไปกว่านั้น หานลี่มั่นใจว่าสตรีนางนี้ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่ต้องโกหกเขา เมื่อพิจารณาเขตอาคมส่งตัวอย่างละเอียดอีก2-3 ครั้ง หานลี่ก็หันกายไปเอ่ยกับหูหยินฟันด้วยเย็นชาว่า รีบให้ปรมาจารย์เขตอาคมของเจ้ามาที่นี่ สร้างเขตอาคมให้เสร็จ หลังจากที่ข้าช่วยเจ้าสังหารอวินเทียนเซียวแล้ว ต้องการใช้เขตอาคมในทันที ตอนนี้กลับไปรออาวุโสอวินกันเถิด จากที่เจ้าพูด มากสุดอีก 5-6 วัน เขาก็คงกลับมาที่ยอดเขาคู่ เพื่อควบคุมตลาดด้วยตนเองแล้ว เมื่อเอ่ยจบ เขาก็สาวเท้ายาวๆ ก้าวออกไปด้านนอกด้วยใบหน้าเคร่งครึ้ง ต่อจากนั้นเวลาผ่านไปแต่ละวันวันในใจก็ของหานลี่ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกกังวลขึ้นมา เขารู้ดี หากอยู่ที่นี่ไม่เคลื่อนไหวเป็นเวลานานเข้า มีโอกาสที่จะถูกอสูรบำเพ็ญเพียรเฟิงซีตามมาหาถึงที่ สิ่งที่ทำให้หานลี่รู้สึกจนปัญญาก็คือ เรื่องจิตวิญญาณลมจะสลายหายไปตามคำพูดของเฟิงซีนั้น จนถึงวันนี้ก็ยังไม่เกิดขึ้น ไม่รู้ว่าที่เขาพูดว่าผ่านไปช่วงหนึ่งจะสลายหายไป จริงๆแล้วต้องใช้เวลานานเท่าไหร่กันแน่ จะ1 ปีหรือกระทั่งหลายปี หรือว่าเป็นเพียงคำโป๊ปดเท่านั้น เขาให้แมลงกลืนทองหดตัวเข้าไปกัดกินจิตวิญญาณลมอย่างช้าๆอยู่หลายครั้ง แต่เมื่อลองแล้วถึงได้พบว่าวิธีนี้ใช้การไม่ได้ หากแมลงกลืนทองที่อยู่ในท้องต้องการกัดกินจิตวิญญาณลม จะต้องกัดกินเส้นไหมอัศนีเทวปัตปัดเป่าพยันตรายสีทองไปก่อนถึงจะทำได้ แต่ขอแค่เส้นไหมสีทองชั้นนอกถูกทำลายลงแม้เพียงรูเล็กๆ จิตวิญญาณลมจะกำเริบในทันที ทำให้เขาตกใจจนรีบปกปิดช่องโหว่เอาไว้ใหม่แทบไม่ทัน ด้วยเหตุนี้ ถ้าหากไม่ใช่เพราะการกำจัดอวินเทียนเซียวไม่ต้องใช้แรงมากแล้วก็ เขา
คงไม่หยุดอยู่ที่นี่นานขนาดนี้ ด้วยเหตุนี้ในใจของหานลี่จึงรู้สึกวิตกกังวล ลางสังหรณ์ไม่ดีพลันไหลทะลักเข้ามา จบ EP 57 แล้วครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ ติดตามช่องอนิเมะจีนแปลไทย ได้ทั้ง YouTube Facebook และ TikTok ขอบคุณครับ